แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล 2025-2026 ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ ถึงผู้ติดตามทุกคนที่รัก เพจชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเดิมของเราได้ถูกปิดตัวลงไปแล้ว แต่เรื่องราวของลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไป และผมก็ยังคงบ้าคลั่งไม่เปลี่ยนแปลง ขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งที่เพจใหม่นี้ ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลภาค 2 มาร่วมเดินทางกับความบ้าคลั่งครั้งใหม่ไปด้วยกันนะครับแอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะฮะ พร้อมจวดไปด้วยกัน จวดพี่น้องจวดซาตาบ่มีดอกซาดนี่จวดอย่างเดียวหงขึ้นจ่าฝูงคุกกี้หวานเจี๊ยบปืนแตกทีเด็ดโซโบสไลฟรีคิกปิดวิญญาณ10 ประเด็นร้อนแรงหลังเกมหงล้มปืนใหญ่ขึ้นจ่าฝูงเดียวๆนะครับบัดติโท พี่น้องเอ้ยสุดยอดครับฟรีคิกปิดวิญญาณบ่ต้องแก้โตครับนาทีเกือบสุดท้ายหงแดงลิเวอร์พูลของเรานะครับประกาศสักดาจริงๆนะฮะคมกว่าใจแกร่งกว่านะครับเก็บ3แต้มได้สำเร็จที่แอนฟิลด์นะครับจบลงด้วยชัยชนะของหงแดงลิเวอร์พูลที่อาศัยทีเด็ดที่ขาดและหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเบียดเอาชนะคู่ปรับแย่งแชมป์อย่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไปแบบสุดระทึก1-0นะครับปัตติโท เสียวอีหลีพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับฟรีคิกแบบนี้นานๆได้เห็นเถื่อโคตรงามเลยพี่น้องเอ้ยส่งผลให้ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นรักษาฟอร์มชนะรวด 100% พร้อมยึดตำแหน่งจ่าฝูงอย่างสง่างามก่อนพักเบรกทีมชาติและนี่คือ10ประเด็นร้อนแรงที่สำคัญที่ชี้วัดชัยชนะในเกมนี้จากการวิเคราะห์ของเดวิลินนักข่าวสายหงแดงลิเวอร์พูลชื่อดังนะฮะโอ้โห ขนคิงลุกงาบงาบพี่น้องเอ้ยยิ่งงามแท้พอรูปหล่อสัปดาห์นี้นะครับแฟนบอลหงแดงอย่างเราๆนะครับมีความสุขสุดๆไปเลยนะครับเรือก็แพ้นะฮะอาร์เซนอลก็ปืนแตกลิเวอร์พูลขึ้นจ่าฝูงนะครับสิมีความสุขไปกว่านี้บ่ได้อีกแล้วพี่น้องสัปดาห์ก่อนพักเบรกทีมชาติครับไปหาจวดทั้งอื่นดอกว่าแล้วก็ไปดู10ประเด็นร้อนแรงหลังเกมกันเลยนะครับว่ามีอะไรให้พูดถึงกันบ้าง เริ่มต้นที่ประเด็นที่1แท็กติกทำลายเกมของปืนใหญ่น่าเบื่อและไร้พิษสงเดวิลินนะครับจวกแท็กติกของอาร์เซนอลว่าตั้งใจมาทำลายเกมอย่างแท้จริงโดยเน้นการฉกฉวยโอกาสจากลูกตั้งเตะที่น่าเบื่อหน่ายโดยสถิติ XG หรือค่า Expected Goal ที่ต่ำเพียง 0.55 และการยิงเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวตลอด 90 นาทีนั่นคือหลักฐานชั้นดีที่บ่งชี้ว่าพวกเขาแทบไม่คิดที่จะเล่นฟุตบอลเพื่อชัยชนะเลยเครื่องแรกกูว่าแม่นโอ้ยกูหลับเลย 3-4 เทื่อพี่น้องเอ่ยหาวอยู่ฟอดฟอดฟอดกูว่าแม่นมานั่งแนมหนากันบ่ได้มาเตะบอลพี่น้องเอ่ยภาพของดีแคนไรท์ที่ใช้เวลาเดินไปเตะมุมอย่างเชื่องช้ากลายเป็นสัญลักษณ์ของกลยุทธ์ที่ซื้อเวลาที่น่าผิดหวังของอาร์เซนอลซึ่งสุดท้ายท้ายที่สุดก็ไม่สามารถทำอะไรแนวรับเจ้าถิ่นได้ ประเด็นที่ 2 สล็อตแก้เกมถูกจุด ปลุกหงส์จากหลับไหล แม้ครึ่งแรกฟอร์มของลิเวอร์พูลจะดูเหนื่อยๆขาดชีวิตชีวา แต่นักข่าวคนดังชื่นชมการแก้เกมของกุนซืออาร์เนอ สล็อตที่ปลุกทีมในช่วงพักครึ่งได้อย่างถูกจุด เขาปลดปล่อยลูกทีมให้เล่นด้วยความมุ่งมั่นมากขึ้น สั่งให้จ่ายบอลไปข้างหน้าและเคลื่อนที่ให้เร็วขึ้น ซึ่งเปลี่ยนโฉมหน้าของเกมไปโดยสิ้นเชิง แม้โอกาสยิงอาจจะไม่เยอะ แต่ลิเวอร์พูลแสดงเห็นชัดเจนว่าพวกเขาคือทีมที่ลงสนามมาเพื่อเป็นผู้ชนะ ประเด็นที่ 3 ฮีโร่จำเป็นโซบอสไลแบ็คขวาสุดแกร่งผู้ชี้ชะตาเกม โดมินิก โซบอสไลนะครับสวมบทฮีโร่ซัดฟรีคิกปลิดวิญญาณ แต่ผลงานของเขายอดเยี่ยมยิ่งกว่านั้นในตำแหน่งแบ็คขวาจำเป็น เขาสร้างสถิติสุดทึ่งโดยการเข้าปะทะสำเร็จ 100% ชนะ 2 ครั้งจากทั้งหมด 2 ครั้งดวลตัวต่อตัวชนะ 75% ชนะ 3 ครั้งจากทั้งหมด 4 ครั้ง มงสกัด 5 ครั้ง เรียกได้ว่าเกมรับทางฝั่งขวากลายเป็นกำแพงเหล็ก นอกจากนี้การวางบอลยาวจากแนวลึกยังถอดแบบมาจากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนทำให้ลินฟันธงว่านาทีนี้ทีมจะขาดโซโบสไลไปไม่ได้อีกแล้วนะฮะ โอ้โห มึงมาฝึกวิซ่าครับ อันการเล่นเกมรับกับโซโบสไลเลยบักเทนมึงเห็นอยู่อ่ะสุดยอดพี่น้องเอ้ย ประเด็นที่ 4 จนตัวเปลี่ยนเกมที่ถูกเหลื่อมลงมาพลิกจังหวะ แม้จะได้ลงเล่นไม่นาน แต่เคอร์ติส โจนคือตัวจุดประกายที่แท้จริง เขาไม่เพียงแค่เรียกฟรีคิกที่เป็นประตูชัย แต่ยังลงมา up speed ให้เกมรุกของทีมในทันทีลินยกย่องความเข้าใจเกมของโจนที่ทั้งจ่ายบอลทะลุช่องและวิ่งไล่บี้กดดันผู้รักษาประตูอาร์เซนอลจนปลุกเร้าพลังของแฟนบอลทั้งสนามให้ลุกฮือขึ้นมานะฮะ ประเด็นที่ 5 เกมรับสุดนิ่งผนึกกำลังหยุดจอมเซตพีซการเผชิญหน้ากับทีมที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งลูกตั้งเตะอย่างอาร์เซนอลถือเป็นบทพิสูจน์ชั้นดีของแนวรับลิเวอร์พูลซึ่งพวกเขาก็สอบผ่านฉลุยเมลอสเคอร์เกตและฟลอเรนเวียตโชว์ฟอร์มอย่างแข็งแกร่งและเยือกเย็น โดยเฉพาะเคอร์เกตที่ชนะการดวลบนพื้น 100% ชนะ 5 ครั้งจากทั้งหมด 5 ครั้ง นี่คือสัญญาณการเติบโตที่ชัดเจนของทีมที่รับมือกับความกดดันได้ดีขึ้นมา ประเด็นที่ 6 โซบอสไลยืนแบ็คขวาแม็กอลิสเตอร์ฟิตสมบูรณ์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสลับโผนักเตะ 11 คนแรกแค่รายเดียวจากเกมบุกไปเฉือนชนะนิวคาสเซิลอย่างสุดมัน 3-2 ในช่วงทดเวลาเมื่อสัปดาห์ก่อน หลังทำหน้าที่แบ็คขวาขัดทับแทนเจมี่ฟิมปงที่บาดเจ็บได้อย่างยอดเยี่ยมโดมินิก โซบอสไลกองกลางดีกรีทีมชาติฮังการียังได้รับบทบาทนี้ต่ออีกเกมโดยทั้งโจโกเมสและคอนเนอร์บาร์ลีย์ต้องนั่งเป็นตัวสำรองสำหรับอเล็กซิส แม็กเลเซอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งพลาดเกมในนัดก่อนเนื่องจากบาดเจ็บก็ได้กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงหลังฟิตสมบูรณ์ทันทีเคอร์ติส โจน ประเด็นที่ 7 โอเดนการไม่ฟิตนั่งข้างสนามร่วมเอเซ่มิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลคุมทีมบุกมาเยือนลิเวอร์พูลโดยปราศจากบุกโยซาก้าปีกคนสำคัญที่บาดเจ็บลงเล่นไม่ได้นอกจากนี้มาตินโอกาสซึ่งเจ็บไหล่จากนัดถล่มลีด 5-0 ไม่พร้อมลงสนามเป็นตัวจริงและถูกใส่ชื่อเป็นตัวสำรองร่วมกับเอริซี่เอเซ่ปีกตัวใหม่ที่ย้ายมาจากคริสตัลพาเลซด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์แต่การขาดกัปตันทีมลงบู๊ตั้งแต่ออกสตาร์ทส่งผลให้มิเกลเมริโนมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแทน ประเด็นที่ 8 เกมกร่อยไม่สมกับการรอคอยอาร์เซนอลทำท่าว่าจะเจอกับสถานการณ์ที่เลวร้ายตั้งแต่ต้นเกมเนื่องจากวิลเลียมซาลิบาประกันหลังคุสกันบาดเจ็บอย่างรวดเร็วหลังจากการโม่เกือกเริ่มไปได้เพียงแค่ 5 นาทีและต้องเดินออกจากสนามให้คริสเตียนมอสเกรากองหลังคนใหม่เข้ามาเสียบแทน แม้จะเป็นข่าวร้ายที่ชวนให้หน้าหวาดผวาสำหรับอาร์เซนอลที่ต้องบุกมาเยือนแอนฟิลด์แต่ตลอดทั้งครึ่งแรกกลายเป็นเดอะกันเนอร์ที่คุมสถานการณ์ของเกมเป็นฝ่ายเดินหน้าโจมตีใส่หงแดงหากแต่เกมนี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกต้อนรับกันได้ดีและรักษาสกอร์เสมอ 0-0 ได้จนจบครึ่งแรกซึ่งกลายเป็นเกมที่น่าเบื่อผิดไปจากที่คาดหมายกันเอาไว้จากสถิติปรากฏหลังพ้น 45 นาทีแรกลิเวอร์พูลครอบครองบอลได้น้อยกว่าเล็กน้อย 49.4% ต่อ 50.6% และเป็นอาร์เซนอลที่ได้กระทุ้งมากกว่าเช่นกัน 6-2 ครั้งโดยทีมเยือนส่งบอลเข้ากรอบได้มากกว่า 1-0 ครั้งจึงต้องถือว่าเจ้าบ้านทำหน้าที่กันได้ดีที่รับมือกับเกมรุกของอาคันตุกะได้โดยไม่เสียประตูจากการเล่นที่รัดกุมแข็งแกร่งแม้จะทำให้เกมจืดชืดก็ตามก็ได้ด้วยการหงแดงมีโอกาสส่งยิงในครึ่งแรกของเกมพรีเมียร์ลีกในรังตัวเองน้อยที่สุดโดย 2 ครั้งนับจากเกมบู๊กับแมนซิตี้ที่แอนฟิลด์เมื่อเดือนตุลาคมปี 2021 ซึ่งพวกเขาได้ยิงใส่ทีมเยือนใน 45 นาทีแรกแค่หนเดียวเท่านั้น ประเด็นที่ 9 หมองูตายเพราะงูในที่สุดเกมก็ถูกปลดล็อกด้วยประตูลูกเซตพีซจนได้ในเมื่อต่างก็ทำอะไรกันไม่ถนัดในจังหวะโอเพ่นเพลย์เนื่องจากแนวรับของทั้งสองทีมสามารถรับมือเกมรุกของกันและกันในตลอดแทบไม่มีความหวาดเสียวให้เห็นเอาซะเลย ขณะเดียวกันต้องบอกนะครับว่าแผนที่อาร์เนอ สล็อตวางเอาไว้ได้ผลซะด้วยเนื่องจากหลังจบเกมเขาเปิดเผยกับสื่อว่าต้องคุมทีมให้ลงเล่นอย่างน่าเบื่อเพื่อปฏิเสธโอกาสทำประตูของอาร์เซนอลหลังจาก2เกมแรกหงส์แดงเสียประตูรวม4ลูกจนโดนกูรูหลายรายรุมปรามาสแม้ทีมจะกำใจชนะได้ก็ตาม และในเมื่อปิดโอกาสคลำเป้าของอาร์เซนอลได้สำเร็จโดยเฉพาะลูกเตะมุมซึ่งทีมจากลอนดอนไม่อาจเล่นงานเจ้าบ้านได้อย่างที่หวังเรดเมดจีนก็สบช่องทางเผด็จศึกอาคันตุกะจากลูกนิ่งเช่นกันแม้จะเป็นการตะบันฟรีคิกระยะ 25 หลาที่สุดเด็ดขาดของโซบอสไลหลังเป็นฮีโร่พาแชมป์เก่าล้มรองแชมป์ได้ดาวเตะทีมชาติฮังการีก็เป็นขุนพลหงแดงรายที่ 17 ที่ยิงลูกฟรีคิกโดยตรงเข้าประตูได้ในเกมพรีเมียร์ลีกขณะเดียวกันอาร์เซนอลหนีไม่พ้นพ่ายแพ้เกมเยือนพรีเมียร์ลีกนัดแรกนับตั้งแต่ที่พวกเขาปราชัยกับนิวคาสเซิล 1-0 ที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คในเดือนพฤศจิกายนปี 2024 ซึ่งทำให้พวกเขาหยุดสถิติไม่แพ้เกมเยือนของรายการนี้นานถึง 15 เกมติดต่อกัน และสิ่งสำคัญที่สุดสล็อตโชว์ฝีมือในการแก้เกมในครึ่งหลังให้เป็นที่ประจักษ์อีกหนจนได้ เนื่องจากหลังจบเกมลง หงแดงพลิกกลับมาครอบครองบอลได้ดีกว่า 52.7% ต่อ 47.3% และแม้ปืนใหญ่จะได้ง้างยิงมากกว่า 11-9 ครั้ง แต่หงแดงแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดที่เพิ่มมากขึ้น จากการส่งบอลเข้ากรอบได้มากกว่า 3-1 ครั้งนะโอ้ ประเด็นที่ 10 หงสร้างสถิติใหม่สโมสร หลังการชนะได้ด้วยการสยบอาร์เซนอล 1-0 ลิเวอร์พูลสร้างสถิติใหม่ของตัวเองให้บังเกิดเป็นผลสำเร็จเนื่องจากถึงณตอนนี้เป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 37 ติดต่อกันแล้ว ที่พวกเขาทะลวงประตูคู่แข่งได้โดยตลอด ก่อนหน้านี้หงแดงมีสถิติการยิงประตูในรายการดังกล่าวได้อย่างต่อเนื่อง 36 นัดติดต่อกันเริ่มจากเดือนมีนาคมปี 2019 จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 กระทั่งประตูโทนจากลูกฟรีคิกผีจับยัดของโซบอสไลทำให้ทีมของสล็อตทุบสถิติสโมสรจนได้ นอกจากนี้ลิเวอร์พูลนะครับยังหยุดสถิติที่ไม่สู้ดีในเกมบู๊กับอาร์เซนอลได้สำเร็จเช่นกันเนื่องจากก่อนหน้านี้ 6 เกมในศึกพรีเมียร์ลีกพวกเขาไม่เคยชนะปืนใหญ่ได้เลย โดยเสมอ 4 แพ้ 2 ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่แย่ที่สุดในการบู๊กับทีมปืนใหญ่ นับจากที่พวกเขาไม่ค่อยเอาชนะคู่ปรับรายนี้ได้นานที่สุด 8 นัดติดต่อกันระหว่างเดือนตุลาคมปี 2007 ถึงเมษายนปี 2011 นะฮะโอ้โห หวานเจี๊ยบแล้วครับเมื่อคืนนี้อันเปิดกล่องอาร์เซนอลมินิคุกกี้กินคุกกี้หวานเจี๊ยบแล้วครับพี่น้องเอ่ย ต่อไปนะครับเรามาชมตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับในเกมนี้โซโบเฉิดฉายแนวรับเด่นเกมรุกหงอยตัดเกรดแข้งหงแดงเกมเฉือนปืนใหญ่นะฮะสุดยอด เราเริ่มต้นกันที่อาริซงเบเกอร์นะครับได้รับไป 6.5 คะแนน มีจังหวะเซฟสำคัญจากการยิงของโนนี่มาดูเอเก้ในช่วงครึ่งแรกแต่หลังจากนั้นก็แทบไม่มีงานยากอะไรให้ต้องโชว์ฝีมือ โดมินิกโซบอสไลน์ได้รับไป 8 คะแนนเป็น Man of the Match นะครับทั้งหล่อทั้งเก่งยิงฟรีคิกสวยแฟนก็งามสุดยอดไปเลยโอ้ยอายคือเอสาเจ้าแท้พี่น้องเลย ส่วนแบ็คขวาจำเป็นอีกครั้งนะครับและก็ทำงานอย่างโดดเด่นสุดๆคุมเกมรับเหนียวแน่นส่วนเกมรุกก็มีจังหวะมักขึ้นเกมตลอดการวางบอลยาวทำได้ยอดเยี่ยมและที่สำคัญยิงฟรีคิกสุดงามระยะมากกว่า 30 หลาเป็นประตูชัยให้กับทีมนะฮะโอ้โห บักเทนมึงไว้เขาเล่นแนวไหนเกมรับนั่นนะฮะ อิบรอยมาโกนาเต้ได้รับไป 7 คะแนนยกระดับฟอร์มการเล่นได้ดีกว่าเกมกับบอร์นมัธและนิวคาสเซิลป้องกันการบุกของแนวรุกอาร์เซนอลได้หมดจังหวะเคลียร์บอลทั้งลูกโด่งและบนพื้นทำได้ดีเยี่ยมน่าเสียดายโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานทำให้ต้องเปลี่ยนตัวออก เวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมได้รับไป 7.5 คะแนนฟอร์มสุดแข็งแกร่งสมเป็นหัวใจในเกมรับของทีมไม่ปล่อยให้อาร์เซนอลได้เข้ามาสร้างอันตรายในพื้นที่สุดท้ายเคลียร์บอลเด็ดขาดพลาดโอกาสจากจังหวะที่ดับบิรายาส่งบอลไม่ดีแต่น่าเสียดายดันไม่ยอมยิง มิลาเคอร์เกตได้รับไป 7 คะแนนฟอร์มโดดเด่นกว่า 2 เกมแรกโดยสามารถรับมือมาดูเก้ได้อยู่หมัดจังหวะการสกัดบอลอย่างแม่นยำบางครั้งก็ได้โอกาสขึ้นเกมบุกก็ทำได้น่ากลัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้รับไป 6 คะแนนมีโอกาสกลับมายืนเป็นตัวจริงแต่ฟอร์มยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางมีจังหวะสร้างสรรค์เกม2ครั้งแต่ก็ยังไม่เฉียบคมแต่พอเข้าใจได้เพราะด้วยสภาพร่างกายที่ยังไม่ฟิตเต็มร้อย รันกาเฟนแบกได้รับไป 7 คะแนนช่วงต้นเกมทำพลาดโดนใบเหลืองทำให้ต้องเล่นแบบระมัดระวังมากขึ้นแต่นักเตะมีสมาธิตลอดทั้งเกมไม่เล่นจังหวะโฉงฉางคุมจังหวะเกมได้ดีช่วยทำให้แดนกลางหงแดงแน่นยิ่งขึ้น โมเมดซาลาห์ได้รับไป 5 คะแนนคาบเซนเวลูพีเจองานหนักในการดวลกับเลกาโดกาลาฟิโอรีผลงานครึ่งแรกเงียบสนิทแต่ครึ่งหลังเล่นดีขึ้นได้โอกาสครอสบอลมากขึ้นแต่มักจับบอลลั่นในจังหวะสำคัญบางครั้งการตัดสินใจก็ไม่ดีทำให้ทีมพลาดโอกาสฟอเรนเวียตได้รับไป 6.5 คะแนนฟอร์มยังคงไม่เปรี้ยงปร้างครึ่งแรกแทบไม่มีบทบาทอะไรมากนักแต่ครึ่งหลังยกระดับผลงานได้ดีขึ้นการผ่านบอลแม่นยำและอันตรายหลายครั้งโชว์ทักษะเดาะบอลข้ามหัวแนวรับอาร์เซนอลก่อนซัดไปติเซฟรายา โกดิกโปได้รับไป5คะแนนครึ่งแรกเหมือนกับบังโมไม่มีบทบาทอะไรมากนักส่วนครึ่งหลังได้จังหวะสร้างสรรค์เกมหลายครั้งแต่ยังขาดขาดเกินเกินมีจังหวะยิงประตูแต่ติดเซฟรายา ฮูโกเอเกติเกได้รับไป 5.5 คะแนนน่าเสียดายจังหวะส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายโดน VR ริบจากจังหวะที่กาโปยื่นล้ำหน้าฟอร์มโดยรวมยังไม่สามารถสร้างความอันตรายให้กับเกมรับอาร์เซนอลได้แทบไม่มีโอกาสได้จบสกอร์เลย ต่อไปเราไปดูตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่เคติโจนนะฮะแทนอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ในนาทีที่ 61 ได้รับไป 6.5 คะแนน ลงมาทำให้แดนกลางดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับช่วยไล่เพรสซิ่งทำให้แผงมิดฟิลด์อาร์เซนอลเล่นไม่ถนัดที่สำคัญลงมาช่วยเกมรับตลอดเลยนะฮะ เฟเดริโกเกียซ่าแทนฮูโกเอเกติเกตในนาทีที่ 79 ได้รับไป 5 คะแนนผลงานไม่ค่อยโดดเด่นนักนะครับเพราะทีมเน้นเล่นเกมรับแต่ก็ทำได้ดีในช่วงทดเจ็บที่ได้ครอบครองบอลก่อนที่จะหลอกล่อกองหลังทีมเยือนและซัดบอลฉลับออกหลังไป โจโกเมสแทนอิบริมาโกนาเต้ในนาทีที่ 79 ได้รับไป 7 คะแนนรับบทบาทแทนโกนาเต้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นมีจังหวะเบียดสกัดเอเบซิเอเซ่ในกรอบเขตโทษได้ดีโดยที่ไม่ฟาวล์ไม่ปล่อยให้วิกเตอร์โยคเรสได้มีโอกาสยิง วาโตรุเอนโดแทนฟอเรนเวียตในนาทีที่ 88 ได้รับไป 4 คะแนนมีเวลาเพียงน้อยนิดแต่ต้องรับหน้าที่ไปเกมและตัดฟาวล์ซึ่งเจ้าตัวก็รับผิดชอบได้ดีไม่มีที่ตินะฮะ จบเกมลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไปฉิวเฉียดนะครับ1-0ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมพี่น้องเอ่ยก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับแบบหล่อๆขึ้นจ่าฝูงนะฮะโอ้ยพี่น้องเอ้ยคือมีความสุขแท้นอ เรือใบกระแตกอันเรือจมอาร์เซนอลปืนกระแตกลิเวอร์พูลชนะทีมเดียวขึ้นจ่าฝูงเดียวๆก่อนพักเบรกทีมชาติพี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีครับพี่น้องเอ้ยปีนี้หวานเจี๊ยบอีกแล้วครับพรีเมียร์ลีกปีนี้ได้อีกอะโอ้ยสุดยอดแล้วครับพี่น้องเอ้ย เรามาสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบเรียลไทม์กันหน่อยนะฮะ อันดับที่1นะครับโอ้โหหนาวมากนะครับลิเวอร์พูลของเราแข่งไป3นัดชนะ3เกมรวดเลยนะฮะเก็บไป9แต้มเต็มตอนนี้ประตูบวก4ลูกแล้วนะฮะหวานเจี๊ยบ อันดับที่2เชลซีนะฮะแข่งไป3เกมชนะ2แล้วก็เสมอ1นะครับมี7แต้มนะครับ อันดับที่3ไอเบเนียอาร์เซนอลนะครับแข่งไป3เกมชนะ2แพ้1นะครับมี6แต้มอันดับที่4ท็อตแนมสเปอร์แข่งไป3เกมชนะ2แพ้1นะครับมี6แต้มและอันดับที่5นะครับเอเวอร์ตันแข่งไป3เกมชนะ2นะครับแพ้1มี6แต้มนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโอ้โหกูก็ไม่เห็นไงมึงเลยวะหล่นไปอยู่อันดับที่13นะครับแข่งไป3เกมชนะ1แพ้2นะครับมี3แต้มส่วนเพื่อนรักกูยังบ่ลืมมึงเด้อเพื่อนรักหลังจากที่เก็บ3แต้มแรกได้นะครับดีใจว่ามันได้แชมป์โลกแมนยูอยู่อันดับที่9นะครับแข่ง3เกมนะครับชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้1มี4คะแนนนะฮะ นี่คือบทสรุปพรีเมียร์ลีกก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราจ่าฝูงนะครับหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวมีความสุขอีหลีพ่อแม่พี่น้องแฟนๆมีความรู้สึกกันอย่างไรนะครับเชิญถล่มคอมเมนต์เลยนะฮะก็ต้องบอกว่ามีความสุขก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับเดี๋ยวเรากลับมาใหม่เรื่องเหลือภารกิจนะครับวันนี้ตลาดปิดนะครับก็ปิดประมาณ6 ทุ่มนะฮะ ในค่ำคืนนี้เรามาลุ้นเกฮีนะฮะที่ใกล้จะปิดดีลแล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักกันดีกว่านะครับหวานเจี๊ยบ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ